สวัสดีจ้าสาวอุดรพารวยสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะหวยออกถืกกันบ่จ้ะ คนถืกหลายหลายเนาะจ้ะสำหรับงวดบางหนึ่งนี่เนาะ ผู้ใด ผู้ใดคิดทันเนาะผู้ใด คิดทันเนาะ ก็ถืกกันหลายเนาะจ้ะงวดบางหนึ่งเนาะ เลขออก บังเอิญออกเนาะจ้ะเฮาก็คิดว่ามันบังเอิญซะเนาะ ก้าวไกลเนาะจ้ะก้าวไกลเก้าเก้าเนาะจ้ะ นายกคนที่สามสิบเนาะจ้ะออกไปอยู่ที่ศูนย์สามเนาะจ้ะ โอ้ยเขาเจ้าคิดจั่งใดคนดวงดีคิดไปจั่งใดก็ถูกเนาะจ้ะ คนดวงบ่ดีนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกซื้อก็ยังลุยหน้าลุยหลังอยู่คือเก่าเนาะจ้ะ เอาคันผู้ใดบ่ทันได้โชคได้หมานงวดสิมาเอาใหม่เนาะจ้ะ เอาใหม่เนาะจ้ะมาเบิ่งคลิปสาวอุดรเด้อจ้ะ งวดสิมานี่เนาะนี่เป็นคลิปย้อนหลังของหมอใสเนาะจ้ะวังหนึ่งหันสาวอุดรลงให้เห็นกันบ่เนาะจ้ะเนาะจ้ะงวดวังหนึ่งมันออกตัวนี้เนาะ มันออกของหมอใสโตเก้าเก้าเนาะจ้ะ บ่หลายหางเนาะสาวอุดรลงให้กับบ่หลายหางของหมอใสงวดวังหนึ่งหันเนาะ เก้าสองเก้าสามเก้าเก้าเนาะจ้ะออกไปอยู่ที่เก้าเก้าตรงๆเลยเนาะจ้ะ ก็บ่นึกเนาะจ้ะว่ามันสิมากลับมาออกเก้าเก้าเนาะมันก็เพิ่งออกไปงวดสองงวดเนาะ แต่ว่าคนก็ถือกันหลายหลายได้จ้ะพรรคก้าวไกลเพิ่นน่ะเนาะ ถือเนาะเขาเจ้าก็ซื้อเสี่ยงไว้ซั่นล่ะมันบังเอิญออกเนาะจ้ะ มันบังเอิญเนาะก้าวไกล คนถือกันหลายเก้าเก้าเก้ากับศูนย์สามเนาะงวดบางหนึ่งนี่เนาะ เอาไหมเนาะจ้ะงวดสิมานี่เนาะ เบิ่งสถิติย้อนหลังเด้อจ้ะ เบิ่งสถิติย้อนหลังก่อนยังไปเบิ่งงวดใหม่เนาะ นี่อันนี้ย้อนหลังเนาะจ้ะ สองงวดเนาะนี่งวดบางหนึ่งหันเนาะ งวดของวันที่ ไอ้ สิบหกพฤษภาเนาะจ้ะนี่เนาะออกเก้าเก้าเข้าตรงๆแล้วจ้ะของหมอใสบ่หลายหางเนาะ อันนี้เป็นของวันที่สองสาวดอนย้อนหลังให้เบิ่งสองงวดเนาะจ้ะของหมอใสเนาะเข้าตรงๆ แต่ก่อนนี่ก็เข้าได้จ้ะแต่ว่าก็เข้าเป็นตัวกลับก็มีอยู่เด้อ บ่แม่นว่าเพิ่นสิเข้าแต่ตรงๆเลยจ้ะตัวกลับเพิ่นก็เข้าแต่ว่าก็กลับไว้นำแน่ ของหมอใสบ่หลายหางเนาะจ้ะ เลขสามตัวเพิ่นบ่ค่อยเข้าเด้อจ้ะเข้าแต่สองตัว ของหมอใส คันบ่เข้าตรงๆก็สิเข้าตัวกลับแต่ว่าสามตัวบ่ค่อยเข้าเนาะจ้ะคันเฮาสิแต้มไว้ก็ลอตเตอรี่จักใบสองใบเนาะจ้ะ เพราะว่าสามตัวเพิ่นบ่ค่อยเข้าเด้อจ้ะคันเฮาซื้อก็บนล่างไว้เลยเนาะเพิ่นก็ว่าบนแต่ว่ามันก็ออกเป็นล่างซุงวดเด้อจ้ะ คันเฮาเสียเฮาก็ต้องคูณบนล่างไว้เลยเนาะจ้ะของหมอใสเนาะ สำหรับงวดใหม่เนาะจ้ะมาเบิ่งงวดใหม่กันเนาะ มาเบิ่งงวดใหม่ของอาจารย์หมอใสเด้อจ้ะงวดงวด งวดสิมานี่เนาะของวันที่ หนึ่งมิถุนาเด้อเนาะจ้ะเมษา พฤษภามิถุนาเออมิถุนาเนาะจ้ะ ของงวดวันที่หนึ่ง มิถุนาเด้อจ้ะ ของหมอไซไหมาอยู่ที่สามเนาะจ้ะงวดนี้เด้อ ไหมาอยู่ที่สาม สามหนึ่งสามสี่สามแปด ชอบกระจัดเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทางสาวดอนเห็นมันเดินดีเข้าดีก็เลยเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้ะ งวดวันหนึ่งหันของอาจารย์ ของอาจารย์ศิริรัตน์บ่เข้าเนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์หลุดเนาะจ้ะ กะ เนาะเฮาก็บางที่บางเที่ยมันอาจจะบ่หลุดเนาะมันก็บังเอิญเนาะจ้ะงวดวันหนึ่งมันออกของ นายกเต็มๆเลยเนาะจ้ะกะ เดี๋ยวสาวดอนจะลงให้คือเก่าเนาะจ้ะของอาจารย์ศิริรัตน์เพราะว่าของเพิ่นบ่ค่อยพลาดเนาะจ้ะวังหนึ่งหันพลาดเนาะจ้ะ ของอาจารย์ศิริรัตน์มาเข้าของอาจารย์หมอใสเนาะจ้ะ มาเข้าของอาจารย์หมอใส แต่ว่างวดนี้ของ หมอใส อาจสิเข้าได้จ้ะมาสามเนาะ เป็นหยังจังว่าอาจสิเข้า เป็นหยังจังว่าอาจสิเข้า เลขงวดสิมาเนี่ยสามอาจสิมาเป็นลางนะจ๊ะ สาวดอนคิดว่าเนาะ ก็สิก็สิคิดว่ามันสิมาเป็นสามลางบ่รู้ว่ามันสิสามหยังเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวดอนสิเอาแนวทางของ เซียนสวนยางยกตัวอย่างให้เบิ่งเนาะจ้ะเพิ่นมาเพิ่นเขียนให้แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันให้เลขเด่นมาเนาะจ้ะเลขเด่นของอาจารย์ เซียนสวนยางเพิ่นยังบ่ทันให้เนาะจ้ะ เพิ่นให้ตั้งแต่เลขอันนี้ เลขเพิ่นว่าเลขสังเกตเนาะเพิ่นว่าเลขสังเกตมันออกดีนะมันเคยเข้านะเพิ่นว่าเนาะ ของหมอใสเด้อจ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ งวดประจำวันที่สอง มิถุนาเนาะจ้ะ เอ้ยงวดวันที่หนึ่งพฤมิถุนา หกหกเด้อจ้ะสาวอุดรก็ลืมเนาะว่ามันแต่มันสิออกคือจังเดือนก่อน งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนาหกหกเด้อจ้ะ มีแค่มีแค่สามหางคือเก่าเนาะเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้เลขหลายหางเด้อจ้ะของหมอใสให้มาเทื่อละสามหางจังซี่ล่ะ หาลางเทื่อก็ออกโตตรงหาลางเทื่อก็ออกโตกลับเนาะจ้ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแค่แนวทางเนาะ เห็นมันเข้าดีเดินดีก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ เพื่อสิเข้ากับ ตัวเฮามักเนาะจ้ะคันเฮาบ่มักก็ผ่านเนาะจ้ะ เป็นหยังสาวอุดรจังว่าเลขงวดนี้มันอาจสิมันอาจสิมาสามเนาะ เพราะว่า ไอ้เซียนสวนยางเพิ่นให้เพิ่นให้ เลขเพิ่นว่าเลขอันนี้เลขสังเกตเพิ่นว่าเนาะเลขสังเกตเนาะ เลขสังเกตมันเคยมันเคยเป็นแบบนี้เนาะสาวอุดรจะให้เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะเพิ่นเขียนไว้ให้เนาะ กล้องกับบาดชัดบาดบ่ชัดเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นสังเกตเนาะ สังเกตเด้อจ้ะเลขล่าง เลขล่างมันสิดึงเอาเลขบนงวดก่อนก่อนมามาเป็นเลขล่างตลอดเนาะจ้ะสังเกต งวดมันออก เก้าศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะเลขล่างเก่าๆเนาะงวดน่ะเนาะงวดต่อมาเลขล่างออก งวดต่อมามันออกเก้าศูนย์หกเลขล่างเจ็ดหนึ่งเนาะจ้ะเห็นบ่มันสิดึงเจ็ดจากงวดก่อนลงมาเป็นเลขล่างงวดต่อมาเลยจ้ะสังเกตเด้อบัดนี้งวดบางหนึ่งงวดต่อมามันออกเก้าศูนย์หกเนาะเห็นบ่มันขีดสอนลงมางวดต่อมาออกหนึ่งเอ้ยศูนย์หนึ่งเก้าเลขล่างออกหกหาอีหลีเนาะจ้ะเลขหกดึงลงมาจากงวดก่อนอีหลีเนาะจ้ะสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะเพิ่นว่าเลขนี้เป็นเลขสังเกตเด้อเพิ่นว่าบ่แม่นเลขสูตรเด้นี่เพิ่นว่าเลขสังเกตมันออกแบบนี้เพิ่นว่าเนาะแล้วบัดนี้งวดต่อมางวดต่อมางวดวังก่อนเนี่ยเนาะจ้ะมันออกศูนย์หนึ่งเก้านั่นเนาะจ้ะก่อนงวดงวดนี้เนาะจ้ะมันออกศูนย์หนึ่งเก้าเนาะเพิ่นเลยว่างวดสิมานี่จังได้เลขล่างก็สิมีเก้าเพิ่นว่าเนาะก็ออกเก้าเก้าอีหลีเนาะจ้ะงวดนี้เนาะเห็นบ่ศูนย์ไอ้เก้าศูนย์สามเลขล่างเก้าเก้าเนาะจ้ะเห็นบ่มันสิดึงเลขเลขอันสามตัวบนตัวท้ายนั่นลงมาเป็นล่างสุงวดเลยสำหรับงวดต่อมาเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นเลยว่าศูนย์เก้าสามเพิ่นก็เลยเฮ็ดว่าสงสัยว่าเนาะสงสัยว่ามันสิออกตัวใดคันมันออกแนวทางเก่าแบบที่เลขสงสัยเลขสังเกตเพิ่นนี่มันก็ต้องล่างต้องเป็นสามสาวอุดรว่าเนาะคันมันบ่เปลี่ยนแนวทางเด้อจ้ะคันมันบ่เปลี่ยนแนวทางจากแบบเก่าสามนี่ต้องลงมาอยู่ล่างแท้แน่นอน สังเกตเด้อจ้ะมันสิดึงเลขท้ายของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งลงมาเป็นเลขล่างสุงวดเลยเห็นบ่จ้ะเห็นบ่ดึงเจ็ดลงมาก็เป็นเจ็ดหนึ่งดึงหกลงมาก็เป็นหกห้าดึงเก้าลงมาก็เป็นเก้าเก้าเห็นบ่จ้ะเพิ่นเฮ็ดสอนสี่เบิ่งอยู่เนาะสังเกตเด้อจ้ะงวดบางหนึ่งมันออกเก้าศูนย์สามงวดนี้เขาดึงสามลงมาเลยจ้ะดึงสามลงมาไว้ถ่าเลยถ้ามันเป็นไปตามความคิดเนาะจ้ะถ้ามันบ่เปลี่ยนแนวทางเนาะจ้ะดึงสามลงมาเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะมันจะดึงสามนี่เห็นบ่จ้ะมองนี่สาวอุดรคิดว่ามันจะต้องเป็นสามแน่นอนถ้ามันบ่เปลี่ยนได้นี่จ้ะเห็นบ่จ้ะสามสามนี่เห็นบ่จ้ะสามเนาะจ้ะเห็นบ่นี่นี่สามตัวนี้สามตัวนี้มันจะต้องลงมาอยู่ตรง มันจะต้องลงมาอยู่ตรงนี้สาวอุดรคิดว่า สังเกตบ่จ้ะ สาม นี่เห็นบ่มันจะต้องลงมาอยู่หม่องเก้า นี่มันมาอยู่เลยจ้ะมันจะดึงลงมาหาเลยสาม จากสุกงวดเนาะสังเกตเนาะจ้ะเห็นบ่ สังเกตเบิ่งดีๆเด้อจ้ะแม่นความอันเซียนสวนยางเพิ่นว่าอยู่ได้เลขสังเกตเด้อจ้ะเห็นบ่ มันจะดึงเลขบนลงมาเป็นเลขล่างงวดหน้าตลอดเลยเห็นบ่จ้ะดึงลงมาไว้ถ้าเป็นเป็นหลักสิบพร้อมเด้อจ้ะ เก้าศูนย์เจ็ดงวดต่อมางวดต่อมามันสิออกเลขล่างเจ็ดหนึ่งเห็นบ่จ้ะมันสิดึงเจ็ดลงมา เก้าศูนย์หกงวดต่อมาเลขล่างออกหกห้าเห็นบ่จ้ะมันดึงหกลงมาไว้เลยเห็นบ่ งวดต่อมา ศูนย์หนึ่งเก้า ก็เลขก็มาออกเก้าเก้างวดบางหนึ่งนี่เนาะจ้ะเห็นบ่ดึงเก้าลงมาเลย งวดงวดนี้ออก เก้าศูนย์สาม สามเราจะต้องดึงลงมาไว้เลยจ้ะสามแน่นอนถ้ามันบ่เปลี่ยนแบบเนาะจ้ะแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิออกสามหยังเนาะจ้ะเนาะเลขล่างเนาะ เป็นแค่แนวทางสังเกตเด้อจ้ะนี่ของเซียนสวนยางเพิ่นให้ไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะ เซียนสวนยางเนาะจ้ะของเพิ่นก็เข้าดีเดินดีเด้อจ้ะสถิติเก่าของเพิ่นเนาะ เซียนสวนยาง นี่เบิ่งงวดก่อนเพิ่นให้เลขเด่นเด้อจ้ะอันนี้เป็นงวดก่อนของเซียนสวนยางเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ งวดก่อนเนาะเซียนสวนยางเพิ่นให้มาอยู่ที่ศูนย์สามหกสองเจ็ดเนาะจ้ะ มันก็ออกศูนย์สามเลยเนาะจ้ะ มันกอดข้อกันออกเลยเนาะจ้ะศูนย์สามเลยเนาะจ้ะ เลขของเพิ่นเข้าสู่งวดเด้อจ้ะบ่เข้าตัวหนึ่งก็เข้าสองตัวต้องมีให้เห็นภายในห้าตัวนี้ของเพิ่นเนาะ งวดนี้เข้าถึงสองเลยเด้อจ้ะ เข้าถึงสองตัวเลยศูนย์สามเลยเนาะจ้ะ เพิ่นว่าถ้าซื้อเลขบ่ติด ห้าตัวนี่บ่ได้เงินเนาะอันนี้เป็นงวดก่อนเด้อจ้ะนี่งวดก่อนเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ งวดสิบหกพฤษภาเด้อจ้ะเพิ่นให้แนวทางไว้นี่งวดก่อนสาวอุดรลงให้เบิ่งก่อนเนาะ แต่ว่าแนวทางตัวใหม่เพิ่นทันได้ให้เนาะจ้ะรอเนาะจ้ะวันสองวันเนาะ ของเซียนสวนยางเดี๋ยวเพิ่น เพิ่นมาเพิ่นเว้าอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาให้เนาะจ้ะ อย่าลืมนะจ้ะนี่เห็นบ่เพิ่นให้แนวทางเพิ่นให้ว่าเลขสงสัยเนาะจ้ะบ่แม่นเลขสูตรเลขหยังเด้เพิ่นว่าเลขสงสัยมันเคยออกเนาะจ้ะ สามตรงมาเป็นลางแน่นอนบ่รู้สิสามหยังเนาะจ้ะแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทางเนาะ อย่าลืมเด้อจ้ะของหมอใส ของหมอใสเด้อจ้ะอย่าลืมเด้อจ้ะงวดนี้เด้อ ของเพิ่นมาสามเด้อจ้ะ ของหมอใสงวดนี้มาสามตัวเดียวเด้อจ้ะมาสามเด้อจ้ะ มาสาม เนาะจ้ะชอบก็จัดขัดกะผ่านเนาะจ้ะสาวอุดรพารวยลงให้เป็นแค่แนวทางเนาะเพื่ออยากหยิบจับลอตเตอรี่ไว้สำหรับของอาจารย์หมอไสเด้อจ้ะสุดท้ายสาวอุดรพารวยก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะจ้ะมันหมานเนาะจ้ะ